ที่สุดข้อเสนอเพื่อคนหาบ้านที่งาน Pleno Day แจกใหญ่จัดเต็มครั้งเดียวในรอบปี ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่พลีโน่ทั้ง หก โครงการ พร้อมเปิด สาม โครงการใหม่ พลีโน่พหลโยธิน-สายไหม พลีโน่ติวานนท์-แจ้งวัฒนะ และพลีโน่ปิ่นเกล้า-วงแหวน เริ่มเพียง สอง ล้านต้น ดูรายละเอียดได้ที่ AP THAI ดอท คอม สแลช พลีโน่ หรือโทร หนึ่งหกสองสาม พลีโน่ ทาวน์โฮมทำเลคุณภาพ by AP